มึง กูเลิกกับพี่นนท์แล้วนะเว้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ตองสาวผู้ทุ่มเทชีวิตให้ความรักแต่มักโดนเทอาชีพทำงานเป็นกะกะจะทำก็ทำไม่ทำก็นอนปัจจุบันโดนเท
ไหนว่ารักนี้สุดท้ายของมึงไง ออกมาทำไมซักผ้าเสร็จหรือยัง
อืม ครับ
เมย์คุณครูผู้รักในการสอนเด็กนิสัยดูแลคนเก่งสั่งเก่งเลือกเก่งสถานะมีผัวแล้วว้า
เล่ามา
นี่ค่ะ เสื้อขาวมีใคร F ไหม F ไหม F ไหม
เนี่ยไมแม่ค้าออนไลน์สายหาขายทุกอย่างรับของมาจากเขมรแล้วบอกว่ามาจากฮ่องกงสถานะโสด
เศร้าไปอีกมึง
และนี่คือฝ้ายนางเลิศสุดเป็นลูกคนรวยทำธุรกิจของที่บ้านทำแต่งานแต่รักเพื่อนสายเปย์ต้องยกให้นางเลือกมากโสดซะ
มึงดูหน้าอีเด็กนั่น ก็แค่เรียนหมอ กูก็พยายามทำเพื่อเขา
โอ้โหพอเหอะ
พวกมึง พากูไปเที่ยวหน่อยนะ กูอยากไปปาร์ตี้พูลวิลล่าอะมีร้องเพลงปิ้งย่างแทงพูลเมาเมาโดดน้ำมีสไลเดอร์สระส่วนตัวที่สำคัญขอมีแต่พวกเราได้ไหมอ่ะมึง แล้วกูขอจ่ายบัตรแบบผ่อนได้นะ
เอาใจเพื่อนหน่อยอันเนี้ยครบเลยขายเลยแล้วกัน Getpoolvillas.com รออะไรก็ไปเที่ยวดิ
รักตรงไหน ก็เลิกที่ตรงนั้น
คิดดีๆคิดดี
เออ
คิดดีแล้วมึง
เฮ้ยมึง
มึงเฮ้ยเดี๋ยว ไปแล้ว แต่แหวนมันขายได้นะมึง
เออว่ะ
เอาเงินไปเที่ยวกันไง
เฮ้ยมึงมึง
เฮ้ย ฟังมึงฟังมึงฟังอดีตทิ้งไว้ซะบ้าง ให้มีที่ว่างกับเรื่องใหม่ๆจริงใช่ไป
เออใช่
มึงแต่มันเงิน
ใช่
รออะไรก็ไปเที่ยวดิ นะโม เอาใจเพื่อนหน่อย
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide.
ดูเว็บนี้มีส่วนลดด้วยนะ
สิทธิพิเศษส่วนลดร้านอาหารและสถานที่ท่องเที่ยว
เอาไงดี
อ่ะ
หลุมนรก
จองเลยไหมมึง
อ่ะงั้นขายซ้ำเผื่อเลิกเลยแล้วกันแพลตฟอร์มสำหรับคนชอบพักพูลวิลล่าทั่วไทยปลอดภัยสุดคุ้มดูแลการจองเข้าพักตลอด 24 ชั่วโมงจองง่ายๆแค่คลิก getpoolvilla.com